เทื่อแรกของปอนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ปอนมาในนามเด็กเกาหลีวันหนึ่ง <laughs> พี่น้องมาพี่น้อง เมนูยอดฮิต เมนูกำลังฮิตนะครับ ผมพี่น้องเป็นของหวานเกาหลี ผลไม้หลากหลายเลยจักอีหยังแน่ตัวอีหยังแน่นะครับซื้อมารวมๆกันแอปเปิลบักโม่นะครับ บักองุ่นโอ้ยหลายอย่างเลยพี่น้องมาส่วนผสมก็มี2อย่างนะครับ ผมน้ำสไปร์ นะครับ กินครั้งแรกนะครับครั้งแรกในชีวิตที่สิกินเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ น้ำสไปร์ก็นุ่ม ใส่นมไปก่อนนะครับ ผมใส่นมไปก่อน นี่ ใส่นมชมพู หอม หอมพี่น้องครับผม หอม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  ใส่นมแล้วก็ น้ำแข็งทุกคน ใส่น้ำแข็งลงไป น้ำแข็งเพื่อความเย็น เพื่อรสชาติความเย็น แล้วก็ขาดไม่ได้นี่ครับสไปร์โป๊ป๊อกไปเลย ซ่า หอมพี่น้อง มาลองเบิ่ง คำแรกเลยจ้ะ ชิม ปอนบอกเลยว่า อร่อยมากๆแซ่บมหาศาลอร่อยเลยอร่อยจริงๆพี่น้อง เทื่อแรกของปอนเด้อพี่น้องเด้อ หอม ผู้ใดบ่ทันเฮ็ดกินไปเฮ็ดกินเด้อพี่น้องเด้อปอนบอกเลยว่า กินกับข้าวกินข้าวเสร็จเนี่ยเฮามากินตัวนี้นะ มีแห้ง มันเป็นกินของหวาน สมกับว่าเป็นของหวานเกาหลี อร่อย ยิ่งกัดสับปะรดไปด้วยเนี่ยสับปะรดไปด้วยนะ มันสาเลย องุ่น <laughs> นวล มีแฮง สีสันน่ากินนะ แล้วก็บอกเลยว่า รสชาตินี่ บ่ขี้ร้ายนะ แซ่บเลยเด้อพี่น้อง ว่าอยู่อีหยังมันเป็นแบบเปรี้ยวๆ แล้วก็ซ่าๆ เขาเอิ้นว่าหน่วยอิหยัง เบอร์รี่บ่ หรือหน่วยอิหยังอะ หน่วยน้อยๆ หรือองุ่นน้อยบ่ ดำๆ นี่ มันไม่ได้บักแต้ <laughs> เปรี้ยว หอมนม ซ่า สไปซ์ แอปเปิ้ล แตงโม มีแฮง หลายสิบปีแล้วนะครับ ที่ผมไม่ได้กินอาหารผลไม้แบบนี้ เพราะผมเป็นคนที่ไม่ชอบผลไม้นะ ถ้าใครอยู่กับผมอ่ะ เขาจะรู้ว่าผมแทบไม่กินเลย อันนี้ถือว่านานมากนะ ที่ได้มากินผลไม้รวมๆ กัน แล้วก็สุขภาพนะครับ น่าจะเป็นอาหารสุขภาพดีนะพี่น้องนี่ ผลไม้ทั้งนั้น คันบ่แม่นคนเกาหลีพาเฮ็ดกินน่ะ ผมก็บ่กินนะผลไม้ เมนูกำลังฮิต เขาก็พาเฮ็ดเป็นเนาะแซ่บ เนี่ย ใส่น้ำแข็งเข้าไปด้วยเย็น สดชื่น สไปซ์กับนมชมพูด้วยพี่น้องเด้อ ผสมกัน ถ้าใครชอบหวาน แบบว่าอยากกินหวานด้วยก็ ใส่นมเข้าไปด้วยนมข้นบ่เคย เปรี้ยวเลย มีแห้ง สับปะรด สดชื่น สุดยอดพี่น้อง ลองไปทำกินดูเด้อ เด้อพี่น้องเด้อลองไปเฮ็ดกินเบิ่ง ให้ปอนแนะนำก็แบบว่า กินข้าวก่อน แล้วพี่น้องมากินตัวนี้นะพี่น้องจะรู้สึกสดชื่นมีความสุขเลยนะครับผมเหมือนกินของหวานของหวานแบบ ซ่าๆนะบ่แม่นของหวานแบบหวานๆนะพี่น้อง แบบซ่าๆหอมนมหอมน้ำสไปซ์ที่สำคัญ ผลไม้ หลากหลายเนาะ สุขภาพดีแน่นอนนะครับผม เนี่ยเมนู ของหวานเกาหลี <laughs> กินเทื่อแรกก็ถืกใจเลย น้องไอไปซื้อมาให้ พวกผลไม้ไปซื้อมารวมๆกันบักหลายนี่ ครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปังปอนด์นำแหน่เด้อพี่ทุกคนนะครับผม กดไลค์กดแชร์ให้กันนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ